สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ทุกคนก็ไปช่วยแม่คำใส ยกผ้านะคะพ่อเปาก็แบกผ้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาก็มาทางนี้ฮะ เพิ่นเอาไว้ล่างนี่ได้ เพิ่นมา
เงินเราโลดจะว่าล่างรอเรื่องมันไปหักไปพูดมันสิบ่แล้ว เอาไปเข้าบ้านเราโลด
เอาเข้าบ้านแล้วบอกพ่อ
โอ้ลุงพันธุ์จะไปขายเสื้อผ้าที่ไหนเนาะบัดนี้
ไวเหมือนโกหกยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อาดาด้าฝากถือกล้องด้วย ก็จะจับราวผ้าไป
มันจะล้มนะเสือเสือต้องยืนตรงกลาง จับได้สองราวบอนั่น จับสองราวเด้อ เจ้าต้องไปยืนอยู่ตรงกลาง ถอยหลังไป
มาดาด้าเดินไปก่อน ไปรออยู่นู่นเลย
ถอยหลังไปเหรอ
ถ้าจะขับรถไฟฟ้าป่ะนี่
เอาแม่ขับเป็นบ่
มันแบตเบิดละ
อ้าว
เอาจูงเอา
จูงขนาดแล้ว
เดิน
ต้นละห้าสิบบาทก็ได้บอก
มา เจ้าคือได้สบายงามมัน
สบายแม่คำใสหันละเสียไปให้เล่าคือเก่าหันละเนาะ
มันเฮียสันบ่
ว่ามันหล่นลง
อ๋อ มามามา
ไปแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจะเอาเสือก่อน
เดินหน้า
เสื้อพ่อค้าก็เหลืองอ่างช่างเลย
เสื้อพ่อค้าเหลือจะไปเรียกค้าที่ไหนคะเนี่ย
ไปตลาดน้อยลุงพลสองจ้า
โอ้โหเป็นตลาดน้อยนะคะเสื้อตัวเท่าไหร่ก็ประกาศขายหน่อยแม่
ตัวเท่าไหร่
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ส่งฟรีสองห้าศูนย์ส่งฟรียกเว้นคนขายสิบเก้าบาท ตามมาตามมา
อย่าเร็วอย่าเร็วช้าช้า อย่าเร็วช้าช้า
ไม่รู้ว่าตัวเองในโทรศัพท์อะไร
ได้บ่
หลังคาซ่อมหมดทุกหลังแล้วนะคะ ช่างทำให้เลยนะคะ รวดเร็วทันใจ
พอแล้วมั้งเขาจะถอยอีกเขาจะถอยอีกแล้วนะ อ่าไม่ถอยอีกหรอก
อันเงินยืมเงินน้าอยู่นะบริหารอย่าว่าใจดำเลยวะน้ากับบ่มีคือกัน
เร่เร่ ร้านค้าเร่จ้า ลงก่อน เอาลุงพันธุ์เปิดเลยทางนั้นคุณจะได้ไม่ต้องบอก
โอ้พ่อเปามาถึงก่อนเพื่อนเลย โอ้หลังคาก็เสร็จแล้ว หลังคาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ พ่อก็ยางเร็วแท้แบกเขาเดียวหอดผีมับ
มันนัก มันนักจะย่างไว้เดี๋ยว
บ่อ๋อ
เราต้องเอาสีแดง
กำลังจะเอาลงนู่นบ่มีผู้ใดไปหับซอยเพิ่นนู่นนะนะ นั่น เฮียแล้วเฮียแล้ว แม่คำใสหกแล้วนั่นเก็บขึ้น
เดี๋ยวเพิ่นก็ใส่ฟ้า
เดี๋ยวสายฟ้าก็เสร็จแล้วหนุนมาอีกแล้วหนึ่งล่าวนะคะนั่น
โอ้ยพ่อปางหามมาหอดก่อนเนาะ หาบมาก็ยังยังเกือบขายหมด อืม เจ๊
บ้านเสียเส้นก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่ง จัดเร็วเหมือนโกหกเลยเนาะ
มีน้อยมีน้อย
อ้าวกินทั้งขวด ร้านเสียเส้นก็เสร็จแล้วนะคะนี่
เนื้อ
นอนได้อยู่ได้เลยนะคะ
ตรงนั้นให้หน่อยสิกับเสือนะ
ร้านน้องแอนก็เสร็จแล้วนะคะ
อยู่ตรงถังน้ำแข็งนะเดินไปไป
เปิดขายบริการได้แล้วนะคะ
เออ
เพราะว่ายังไม่มีไฟฟ้าใช่ไหม
จ้า
อืมเหลือไฟฟ้าอย่างเดียวนอกนั้นเสร็จหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะแต่งร้านสวยกว่าเดิมนะคะนี่
ยังยังยังมีต้นไม้อีก แล้วต้นไม้ต้องปลูกอีก
ต้นไม้ไม่เป็นไรที่หลังอันนั้นนะ
อืม
อืมสวยกว่าเดิมนะคะนี่ โอ้ รู้สึกว่ามันสวยกว่าเดิมจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเพราะว่ามันตรงนี้มันใส่ perfect ไปเลยเนี่ยหน้าร้านอ่ะ
อืม
นั่นแหละเอาเสือเราก็เอามา
ร้านลุงจิมก็หรูหรามาเห่า โอ้โหร้านลุงจิมนะคะ สวยนะคะ ร้านลุงจิมตื่นเช้ามาก็น่าจะมาอยู่ตรงนี้เลย ฮะ ได้กี่แล้ว
ภาษาปลาเราเสื้อน่ะ
จัดร้านเสร็จแล้วนะคะ
ไปอาบน้ำที่วะ
ย้ายมาแป๊บเดียวจัดร้านเสร็จแล้วค่ะ
เลยเปล่าเลยบอก
ผ้าแม่กับใส่ก็เข้าร้านแล้วน้องแอนก็เสร็จแล้วนะคะ ร้านเสียเส้นสวยกว่าเพื่อนเลยนะคะ
ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ เอฟ ซี
ร้านแม่คำใสเสร็จคันอันสุดท้าย
อะไรนะคะ อะไรนะคะ ว่ามันฝังดินแต่ก่อน
อันนี้ก็ จะเป็นไทเกอร์คาราโอเกะ
ไทเกอร์อะไรนะ
เออหุ้นกับพ่อเป่าแล้วก็โอสตอรี่
อ๋อ
อันนี้เหรอ
แล้วใครจะร้องเพลงใครเป็นคนร้อง
ก็ให้มาใช้บริการในชั่วโมงละหนึ่งพันบาท
อืม
ฮะ
ไปต้องตอนตอนตอน
น้องวิว ชั่วโมงละหนึ่งพันบาท
ชั่วโมงละหนึ่งพันบาทโอ้ย
ใครจะกล้าถือไม้อ่ะ
อันเส้นดอกค่ะเส้นเอา
เออเส้นเอาเนาะห้องได้อยู่เนาะ
เส้นเอานะคะ
สิ้นเดือนค่อยจ่ายเนาะ
อ๋อร้านเสียเส้นบอก
ร้านเสียเส้นก็ต้องเซ็นไว้ร้านคาราโอเกะเสือคาราโอเกะก็เซ็นไว้เซ็นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปิดก่อน อ่ะ
ทำไมรีบปิดล่ะคะ
ปาน
กำลังอยากกินพอดีเลย
เสือมา เสือยกเข้าร้านก่อน
อ้าว
เพราะว่า
ดีนะที่มา
เรายังไม่มีไฟ
อ๋อ
ยกข้างล่างเสือยกข้างล่างเออ เสือเข้าไปเลย
จะเป็นผู้ถ่ายคลิปวันนี้
เสือเข้าไปแล้วเขาออกไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดอยู่
เออเฮ็ดจะได้ออกมาได้บาทนี่
ขังไว้เลย
อ้าว
เสือโดนขัง
ด้วยช่วยกันนะคะ
ออกได้ไหมเสือออกได้ไหม คนดีเอ๊
เสร็จเพราะใครอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ โอ้
แอนเสร็จเพราะใคร
เสร็จเพราะเสือ ถ้าไม่ได้เสือนี่
ตก ตกลงวันนี้เขายังไม่เปิดเนาะนะครับผม
อืม
ปิดค่ะ กรุณาอ่านป้าย
เสือยัง
อ้าว
เสือครับ
ฮะอะไรอีก
ยังครับเดี๋ยวอันนั้นดิ
ฮะอะไรอีก
อืมอะไรอีกอ่ะ
ขาล่ม
อ๋อขาขาเหล็กนี่เหรอ
ขาเหล็ก สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะร้านสวยงามนะคะนี่เสียเส้นก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ